ปัญหาหนี้เสียน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยนายแบงค์ใหญ่ออกมาบอกว่าปัญหาโควิดนี้อาจจะหนักกว่าต้มยำกุ้งครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปจะมาพูดถึงข่าวหนึ่งที่มาแรงมากเลยนั่นคือเรื่องของ นายแบงค์ท่านหนึ่งครับชื่อคุณชาติสิริโสภณพานิชเพิ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแบงก์กรุงเทพนะครับชี้ว่าหนี้เสียเนี่ยจ่อทะลักนะฮะแล้วก็เร่งตั้งสำรองรับมือนะครับลั่นโควิดหนักกว่าต้มยำกุ้งครับโดยคุณชาติสิริเนี่ยมองว่า GDP จะติดลบไปถึง 10% นะครับจากรายงานของแบงก์ชาติประมาณ 8% เนาะแต่เขามองไปเยอะกว่านั้นนะครับและบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนี้เสียเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยครับพุ่งขึ้นมาเยอะเลยครับคุณชาติสิริเนี่ยเขามองว่าครับ NPL จะเจาะพุ่งยาวถึงปี 2564 เลยนะครับและการเกิดวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันจะต่างจากปี 40 ครับเพราะว่ามันกระทบทุก sector เลยคนเดินถนนคนทั่วไปก็โดนด้วยแต่ปี 40 เนี่ยจะโดนในบาง sector เท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆตัวเลขหรือการคำนวณเนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องกับทางแบงก์ชาติที่เพิ่งประกาศมาก่อนหน้านี้นะครับว่าให้งดการจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับเพื่อรักษาสภาพคล่องเนาะซึ่งหลังจากที่แบงก์ชาติออกมาประกาศเนี่ยครับก็มีหลายคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะส่วนใหญ่คนที่ไม่เห็นด้วยจะเป็นฝั่งของนักลงทุนนะที่บอกว่าการที่แบงก์ประกาศแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่าขาดความน่าเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นนะครับและส่งผลกระทบต่ออารมณ์ตลาดโดยรวมนะคนก็รู้สึกตื่นกลัวนะไม่กล้าลงทุนอะไรประมาณนี้ครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะค่อนข้างเห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะนายแบงก์ใหญ่ๆที่เขาเห็นตัวเลข NPL ที่เติบโตสูงก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยทางแบงก์ชาติเนี่ยก็เห็นตัวเลขเบื้องหลังต่างๆทางเศรษฐกิจที่แบบคนทั่วไปไม่เห็นอยู่แล้วนะครับและหน้าที่ของแบงก์ชาติเนี่ยมีที่คือรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจนะครับไม่ใช่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตต้องเข้าใจก่อนนะดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะมองในแง่ลบไปก่อนประเมินสถานการณ์แง่ร้ายไว้ก่อนนี่คือเป็นเรื่องปกติเพราะสิ่งที่เขาทำนั่นคือปกป้องสิทธิ์ของประเทศนะครับดังนั้นนโยบายที่ออกมาเนี่ยก็คือเป็นแบบมุมมองของการ conservative หรือการแบบว่าระแวดระวังขั้นสูงและกันเนาะซึ่งถ้ามองการประเมินการติดลบของเศรษฐกิจประมาณ 8.1% ของทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็จะถ้าจะฟื้นขึ้นมามันต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าปริเศรษฐกิจไทยเติบโตประมาณ 3% GDP โต 3% นะครับถ้า2ปีก็ 6% เองนะกว่าจะ cover เป็น 8% หรือ 10% เนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง 3 ปีด้วยซ้ำนะครับและโอกาสการเติบโตของ NPL ที่สูงขึ้นในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับอย่าลืมว่าเราพักหนี้กันมาพักหนึ่งแล้วนะครับถ้าถึงว่าต้องจ่ายหนี้เนี่ยมันมีประมาณ1ใน3ของหนี้ทั้งหมดที่ คนตัดสินใจว่าจะไม่จ่ายจะเลิกจ่ายนะทำให้ตัวเลข NPL อาจจะเติบโตสูงขึ้นนะครับและถ้ายิ่งยื้อไปเป็นปีหน้าล่ะเป็นกลางปีหน้าล่ะมันจะยิ่งมีตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสายป่านของคนมีจำกัดนะครับอยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนเต็มที่แล้วก็เริ่มหมดแล้วอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่รอจะขึ้นมาในอนาคตนะครับหากมองในมุมของแบงก์ชาติกับนายแบงก์เองเนี่ยค่อนข้างเห็นตรงกันนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเห็นตัวเลขอย่างที่บอกนะครับและการประชุมล่าสุดของทางแบงก์ชาตินะครับกนง.กนส.นะครับก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าโควิดเนี่ยยัง ยังไม่จบนะครับยังมีอนาคตที่ยังคลุมเครือไม่แน่นอนต้องระวังความเสี่ยงกันต่อไปนะครับก็ออกมาในด้านที่แบบยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่ถึงแม้ว่าสถานการณ์การจับจ่ายใช้สอยในประเทศจะดีขึ้นก็ตามนะครับซึ่งจากการประชุมของทางแบงก์ชาติและกนง.กนส.เนี่ยครับก็ได้บอกว่าจะมีให้น้ำหนักการดำเนินงานอยู่3ด้านที่เป็นปัญหาหลักๆที่เป็นสิ่งที่ต้องสนใจครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของสภาพคล่องครับสองนะครับนั่นคือการปรับโครงสร้างหนี้ครับหรือว่าช่วยเหลือประชาชนนะครับหรือว่าธุรกิจที่แบบไม่สามารถจ่ายเงินได้แล้วนะฮะ ข้อที่3ครับกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อรักษาความแข็งแกร่งของระบบการเงินไทยอันนี้รวมทางกองทุนนะครับธนาคารพาณิชย์และก็เรื่องของประกันด้วยครับที่จริงในภาคการเงินก็มีปัญหาเรื่องของหุ้นกู้นะครับที่แบบว่าออกขายหุ้นกู้ลดลงหรือว่าบริษัทต่างๆที่อันดับเครดิตเรตติ้งที่ตกต่ำลงไปเนี่ยก็ไม่สามารถออกหุ้นกู้ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ทำการช่วยเหลือนะครับหรือว่าผ่อนปลนเนาะการออกหุ้นกู้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องกับธุรกิจด้วยครับถ้าหากจะให้ตีความประกาศของทางแบงก์ชาติกับกนง.ที่ประชุมกันในวันที่7กรกฎาคมนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพว่าแบงก์ชาติเนี่ยสนใจอยู่ที่3เรื่องนะครับเป็นเรื่องสำคัญหลักเลยครับ1เรื่องของสภาพคล่องครับก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ว่าสภาพคล่องตอนนี้เนี่ยของประชาชนเองหรือของบริษัทต่างๆครอบครัวต่างๆเองเนี่ยเกิดฝืดเคืองครับทำให้ต้องอัดฉีดพวกซอฟท์โลนหรือว่าเงินกระตุ้นเข้าไปอย่างด่วนนะครับ2ครับนั่นคือเรื่องของปรับโครงสร้างนี้ครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆหรือว่าประชาชนต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะส่งไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มจะมีการเบี้ยวหนี้ผิดนัดชำระหนี้เลยให้เข้าไปช่วยกับปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้เขาอย่างสามารถจ่ายหนี้ต่อไปได้ไม่ให้เป็นหนี้เสียของทางธนาคารครับและ3นะครับตั้งสำรองต่างๆเรื่องของแบงก์พาณิชย์หลักทรัพย์นะครับแล้วก็ประกันนะครับให้คุณแบบมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเพราะนี่คือหัวใจของเศรษฐกิจถ้าหลักทรัพย์พังแบงก์พาณิชย์พังประกันพังเนี่ยทุกอย่างมันจะล้มคลืนหมดเลยนะครับถ้าให้วิเคราะห์จริงทั้ง3ข้อนี้ก็บ่งบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยเขาก็กังวลนะเรื่องของการเงินของประเทศและการเงินต่างๆนะครับซึ่งสัญญาณดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสรุปคลิปนี้นะครับธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆเนี่ยครับอย่างแบงก์กรุงเทพเนี่ยก็ออกมามองนะครับว่าไทยน่าจะมีปัญหาเรื่อง NPL ที่เติบโตสูงขึ้นในอีกปีหนึ่งคือปี 64 ข้างหน้านี้นะครับและมีโอกาสที่จะเจอหนักกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 40 ครับซึ่งก็เห็นพ้องต้องกันกับทางแบงก์ชาติแล้วก็กนง.นะครับที่บอกมาว่าตอนนี้เนี่ยทางสภาพคล่องก็ขาดนะครับทางปรับโครงสร้างหนี้หรือคนเบี้ยวหนี้ก็เริ่มที่จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งของสถาบันการเงินเนี่ยก็สั่นคลอนนะครับจำเป็นต้องช่วยเหลืออย่างด่วนครับสังเกตว่าจะมีแต่ข่าวร้ายนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็มองในแง่มุมที่ conservative หรือมองในแง่ลบสุดๆเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ป้องกันสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ไม่ให้ถลำลึกลงไปนะครับซึ่งสำหรับนักลงทุนที่จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการปั่นข่าวให้ดูน่ากลัวหรือเปล่าหรือว่าดูหวาดระแวงหรือเปล่าจริงๆเนี่ยคำพูดของแบงก์ชาติกับนายแบงก์ระดับสูงเนี่ยต้องฟังเลยนะครับต้องฟังนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตลาดเนี่ยโอเคแหละมันหุ้นอาจจะเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับและแต่ความเสี่ยงเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ไม่ได้บอกว่าห้ามลงทุนนะลงทุนได้แต่คุณต้องประเมินความเสี่ยงที่จะตามมาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะฮะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.